วันนี้มามีพาน้องเบล มาทำขนมสายไหมที่ตู้ชูการ์ไฮกันค่ะ ตามมาเลย อันดับแรกนะคะ มันก็จะมีแบบ standard แต่ว่าของเราเลือกแบบ ดี ไอ วาย ค่ะ คือเลือกรูปแบบก่อน อ่า เป็นแบบหัวใจ แบบดอกไม้ นะคะ อ่า พอเลือกรูปแบบเสร็จเราก็เลือกสีค่ะ เห็นไหมคะ อ่า อันนี้สีวงในวงกลางแล้วก็วงนอก อ่า เลือกสีที่เด็กๆอยากทานได้เลย อ่า แล้วเดี๋ยวจากนั้นเราก็จะกดยืนยันรูปแบบค่ะ เขาก็จะให้เลือกวิธีชำระเงิน เราก็ใส่เงินสดเข้าไปแบบนี้ หนึ่งร้อยบาทนะคะ กดตกลงแล้วเราก็ทำการใส่เงินสดด้านข้างค่ะ จากนั้นเราก็รอเครื่องเขากำลังทำขนมให้เราแบบสดๆเลยตามแบบที่เราเลือกเมื่อกี้ อันนี้วงในนะคะ เป็นเกสรสีเหลืองค่ะ น้องเบลกับน้องพลอยก็ตื่นเต้นมากเพราะว่า มาลองตู้นี้ครั้งแรกเลย ปกติหนูเบลก็จะไม่ค่อยทานขนมสายไหมเท่าไหร่ อ่า อันนี้น่าจะวงที่สองแล้ว สีชมพู เป็นกลีบดอกนะคะ เกาะหน้าตู้เลยแหละ เบลเบล อ่า น่ารักมากเลย คือทำใหม่ๆอย่างนี้ เด็กๆคือตื่นเต้นมาก ทำท่าอยากกินแล้วสิ อันนี้น่าจะเป็น ด้านนอกนะคะ ก็คือสีฟ้า ใกล้แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว อ่า ยกขึ้นแบบนี้คือเสร็จแล้วค่ะ เขาก็จะเอื้อมมาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เปิดกระจก แล้วก็สามารถหยิบได้เลย ดึงมาแล้ว อ่าเรามาดูของจริงนอกตู้ สีคือละมุนตามแบบที่เราเลือกเลยค่ะ เป็นสีแบบอ่อนๆ น่ารักสุดๆเลย เรามาชิมกันหน่อยค่ะ
อร่อยไหมคะ อร่อยปะ อร่อยไหม ในวันนี้ค่ะสำหรับรอบนี้